โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map Anime Stand เหมือนเดิมนะทุกคนเนาะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่สองนะอัปเดตที่สองอัปเดตตัวนี้เลยนะทุกคนนะ เป็นอัปเดตของอัปเดตนี่แหละเนาะเออ raid boss เนาะก็เป็นตัวที่สองนะทุกคนในอัปเดตนี้ที่ผมจะรีวิวนะครับทุกคนนะนั่นคือเอ่อมันชื่อโจโรโนโจบาน่านะทุกคนนะโจโรโนนะครับเนาะเออโจโรโนเป็น Stand ร่าง Requiem นะทุกคนนะ Golden Experience Requiem นะครับเนาะ เออประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะ ก็แนะนำเลยตัวนี้ผมมั่นใจว่าตัวนี้เก่งมากๆเลยนะทุกคนนะ ใครหาได้นี่รีบหาโกงมากๆนะทุกคนนะ เพราะว่าแบบคือผมนั่งดูหลายๆคนทำนะโคตรโกงเลยนะทุกคนนะนะแต่เราก็จะมารีวิวเหมือนกันเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะทุกคนนะ แต่ผมคิดว่า beta ไอเอ่อ beta ตอนนี้ก็ตัวนี้น่าจะอยู่ใน tier list นั้นอ่ะนะเออเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งว่า ตัวไหนใน beta ไออัปเดตนี้ที่เราควรทำบ้างนะทุกคนนะอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะทุกคนนะว่าโจโนโจบาน่าผู้มี Stand Golden Experience จะโกงขนาดไหนนะทุกคนนะไป let's go อ่ะโอเคนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนนะโอเคโจโนโจบาน่านะทุกคนนะเป็นไฮบริดตั้งแต่เริ่มเป็นธาตุเขียวนะครับทุกคนเนาะก็มี buff อวตารนะเลเวลแปดสิบห้านะทุกคนนะ damage เริ่มต้นอยู่ที่สองล้านหกนะระยะสามสิบเก้าตีเก้าวินะครับเนาะเออถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคนนะอ่ะแล้วเรามาดูเลยดีกว่าว่าโจโนโจบาน่าเก่งขนาดไหนนะครับทุกคนนะลุยนะทุกคนนะไหนลองการโจมตีดิเหมือนเป็นการปล่อยไอเอ่อกด Experience เนาะทุกคนไปโอล่าใส่เนาะอ่ะเดี๋ยวลองทำการโจมตีใหม่ What the fuck น่าจะเป็นการต่อยแหละเนาะเออใช้ Golden Experience ในการต่อยเนาะเออใช้ได้นะครับทุกคนเนาะใช้ได้มาก ผมมองว่าโกงมากๆเลยนะทุกคนนะเออใช้ได้อ่ะอุ้ย buff ในตำนานที่ผมรอคอยนะทุกคนนะอ่ะ slow นะทุกคนเนาะก็ buff เนี้ยผมอยากได้มากเลยทุกคนเพราะว่าตัวในเกมตอนเนี้ยไม่มีตัวไหน slow เก่งเลยนะทุกคนนะถือว่าโจโนโจวาน่ามาตอบโจทย์ต่อให้แล้วเนาะก็โอเคนะอ่ะเราไปดู passive กันหน่อย passive ของโจโนโจวาน่าทุกคนนะจะทำการดูดเลือด unit นะทุกคนนะอ่าทำการดูดเลือด unit ทุกการโจมตีของเขานะทุกคนนะอ่า ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะก็จะดูดนิดนึงอ่ะดูดเล็กๆน้อยๆอ่าเดี๋ยวดูไม่ขึ้นยังไงนี่เดี๋ยวก็ขึ้นแหละมั้งเออน่าจะดูดเลือดไปเรื่อยๆนะทุกคนนะเดี๋ยวก็ขึ้นเองนะทุกคนเนาะก็ประมาณนิดเดียวอ่ะคือมันไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นทุกคนนะอ่าเพิ่มเลือดให้บ้านตัวเองเนาะประมาณนั้น อ่ะโจโนโจนานะทุกคนนะมีแปดขั้นนะทุกคนนะเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะทุกคนเพิ่ม damage มาที่เจ็ดล้านเก้าแสนตีระยะอยู่ที่สี่สิบเอ็ด ตีเก้าวิใช้ค่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนอัพไป อุ้ยกระโดดข้ามเกินไปว่า damage เนี่ยขั้นต่อไปขั้นที่สองเพิ่ม damage มาที่ยี่สิบล้านนะทุกคนนะระยะสี่สิบสามแล้วก็ตีสี่วิไอ้ตีเก้าวินะทุกคนนะใช้ค่าไปที่ ห้าพัน นะ เสียงหมาน่าจะเข้าไมค์อะเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเนาะเออ ขั้นต่อไปขั้นที่สองเอ้ยขั้นที่สามเพิ่ม damage มาที่สามสิบเจ็ดล้านนะทุกคนนะ ระยะอยู่ที่สี่สิบแปดแล้วก็ตีเก้าวินะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะทุกคนนะ light spear light อะไรอะ spear ป่ะเออ เออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่าผมก็อ่านอังกฤษไม่เก่งด้วยนะทุกคน อ่ะกดเลย เฮ้ยการโจมตีเปลี่ยนนะทุกคนนะ มันเป็นการต่อยป่ะทุกคนเนาะเพราะว่าความสามารถของ Golden Epehlios เนี่ยเหมือนว่าจะรักษาได้นะทุกคนนะ อ่าเหมือนเป็นการรักษาคนได้นะทุกคนนะเหมือนเป็นการต่อยแล้วมีลำแสงอะไรพุ่งออกไปเนาะประมาณนั้น อันนี้ลองตีใหม่ เอ้ยโอเคนะทุกคนนะเออ ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนนะ Golden Epehlios ไหนลองตีใหม่อีกรอบหนึ่งแปะ โอเค โอเค อ่ะขั้นต่อไปขั้นที่สี่โอ้ damage โดดมากเลยทุกคนนะเพิ่มไปที่หกสิบล้านนะทุกคนนะระยะห้าสิบเอ็ดตีแปดวินะทุกคนใช้ค่าไปที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่ห้าเพิ่ม damage มาที่เจ็ดสิบห้าล้านนะทุกคนนะระยะห้าสิบห้าตีแปดวิเท่าเดิมใช้ค่าไปที่ สี่หมื่น นะครับทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่สามไอ้ขั้นที่หกนะทุกคนนะอุ้ย damage ร้อยล้านแล้วทุกคนนะถือว่าเป็นตัวแรกเลยที่เพิ่ม damage มาร้อยล้านขนาดนี้นะทุกคนนะ damage ร้อยล้านเนาะเออ เพิ่ม damage มาที่หนึ่งร้อยล้านนะทุกคนนะอ่าแล้วก็ระยะหกสิบนะทุกคนนะอ่า damage ไอ้ตีอยู่ที่แปดวินะทุกคนนะใช้ครับที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะทุกคนนะ เอ่อ ทีอะไรอย่างอ่ะเนาะผมก็อ่านไม่ออกนะทุกคนเนาะอัพไปนะทุกคนนะเฮ้ยเป็น Full แอล อี แล้วทุกคนนะ เออใช้ได้นะโกงมากๆเลยนะทุกคนเนาะ เฮ้ย เหมือนเป็นการแบบทำให้ไม้เหมือนโจมตีไปทุกคนนะให้มันอยู่รอบๆทั้งหมดเลยเนาะ นี่นี่ แต่ทำไมมันการโจมตีเป็นแนวตรงวะอ่ะ โจโน่งตอบกูดี อ่า ตีทั้งวง แต่ว่าก็โจมตีแบบเป็นวง คือเป็นแนวตรงคือยังไง เออ โอเคเลย ช่างมันไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ damage over มาก เบต้า นะ แค่นี้ก็ beta แล้วยังอัพไม่ตันด้วยซ้ำไปนะทุกคน อืม ขั้นต่อไปขั้นที่เจ็ด เพิ่มด้วยมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านนะทุกคนนะ ระยะ หกสิบสี่ ตี แปด วิ ใช้คำที่ สองแสน นะครับ อัพไป ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายเพิ่มได้มาที่หนึ่งล้านแปดเอ้ยสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านนะทุกคนนะ แล้วก็ระยะเพิ่มมาที่ เจ็ดสิบสอง ตี หก วิเท่าเดิม ใช้ค่าอยู่ที่ ห้าแสน นะ ก็ไม่เยอะนะ ผมว่าใช้อัพค่าไม่เยอะ มีท่าด้วยนะทุกคน ท่ากดด้วยนะทุกคนนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าทุกคนนะ ท่ากดของ Golden Epehlios นะ ตามความเข้าใจของผมนะทุกคนเนาะ เออ เวลากดนะทุกคนนะ บ้านเราจะเหลือเลือดอยู่แค่หนึ่งนะทุกคนนะ แต่จะทำการ เอ่อ เอา unit ทุกตัวนะทุกคน พวกไอ้มอนพวกเนี้ยทั้งหมดนะทุกคนนะ กลับไปที่เริ่มจุดเริ่มต้นนะทุกคนนะ เป็น Requiem นะทุกคนเนาะ เป็นการ zero Requiem เนาะ เออ ก็คือกลับไปจุดเดิมนะทุกคนนะ อ่า อืม แล้วก็ เอ่อ ทำอะไรต่อวะน่ะ อืม จะทำการ slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนนะ อ่า อุ้ย ดีมากเลยทุกคนนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ อ่า แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ก็เหมือนแบบลดเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะด้วยนะครับทุกคนเนาะ อันนี้ตามความเข้าใจของผมนะทุกคนนะ ลดเลือด เอ่อ ของ unit ทั้งหมดนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ อ่า และยูโจโนจวาร่าก็คือไม่สามารถโจมตีได้เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนะทุกคนนะ cooldown นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราย้ายที่นะทุกคนนะ เรารอมอนสักหน่อยเนาะ อ่า เอาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วกัน นี่กองกองเงินผมนะ อ่ะ อ่ะ ตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนเนาะ เออ อัพให้ตันเลยนะครับ นะ อ่ะ ผมขอเร่งคูณสามนะทุกคนนะ มันจะได้เร็วนะ ขอมอนแบบเยอะๆเลยนะทุกคนนะ อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ เอาประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดเซ zero เลยนะทุกคนนะ พูดได้ว่า Requiem เดอะ เฮ้ย ใช้ได้นะทุกคนนะ นี่ไงลดลด damage นะ อุ้ย slow โคตรนานนะทุกคนนะ slow ใช้ได้เลยแหละชน slow คือแบบดีมากเลยนะทุกคนนะ โอ้โอเคเลย cooldown อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ วินะทุกคนนะ ก็ประมาณเกือบ ห้า นาทีเนาะ ใช่ป่ะ ประมาณ ห้า นาทีหรือ เออ ประมาณ ห้า นาทีเนาะ ใช่ป่ะวะ ประมาณ ห้า หรือ เจ็ด นาทีนี่แหละนะ ถ้าคำ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดเนาะ ประมาณนั้นแหละนะ เออ ก็ถือว่าโอเคเลยนะทุกคนนะ แบบ โอ้ดีนะ ในมุมมองผมว่ามันเก่ง <coughs> มันไม่ได้เก่งธรรมดา เบต้าเลยอะทุกคน เนี่ย ดูการโจมตีของมันดิทุกคน เบต้ามากๆเลยนะทุกคนนะ คือความสามารถมันโกงตรงที่ว่าหนึ่งเลยย้อนมอนนะทุกคนนะ ย้อนมอน ตอนนี้ตัวที่ย้อนมอนได้มีแค่สามตัวเท่านั้นนะทุกคนนะ ก็มีลอตัวหนึ่ง มีโทโดอีกตัวหนึ่งนะทุกคน ซึ่งส่วนมากคนจะไม่ใช้ลอ เพราะว่าลอหาไม่ได้นะทุกคนนะ ส่วนมากคนจะใช้โทโดนะทุกคนในการย้อนมอน ตัวที่สามก็เป็นตัวนี้แหละที่ผมคิดว่าโอเคเลยนะทุกคนสำหรับการย้อนมอนก็ถือว่าโอเคนะ โอเค ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนนะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนนะ และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนนะ และจะไม่พลาดคลิปของผมอีกด้วยนะครับทุกคนนะ และอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะทุกคนนะ เพื่อที่ผมจะเอาชนะอัลกอริทึมของ YouTube ได้นะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ See you again next time เจอกันคลิปหน้าครับ บาย